สวัสดีครับ ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาแนะนำรถสวยน่าใช้เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันไปก่อนนะครับกับ MG นะครับ MG ZS นะครับรถจดทะเบียนปี 2018 นะครับ สีดำสวยงามเลยนะครับ รถบ้านต่อมือมือเดียวนะครับ ไมล์วิ่ง 80,000 กิโลเมตร ดูรอบๆคันกันนะครับ MG 1.5 ZS นะครับ สวยมาก ภายในนะครับ สีดำตัดน้ำตาลนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ สวยเลยนะครับ กล้องถอยหลังเรียบร้อยนะครับ ไมล์วิ่ง 88,023 กิโลเมตรนะครับ ฟังก์ชันครบ รถสวยต่อมือนะครับ ปี 2018 สีดำ สวยๆ สามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ เสนอราคา 298,000 บาทนะครับ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ค่างวดอยู่ไม่เกิน 6,000 บาทนะครับ 5,000 กว่าบาท ลูกค้าจัดเต็มนะครับ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ประวัติเช่าซื้อดีนะครับ อาชีพรายได้ชัดเจนนะครับ สวยน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ รถเดิมๆนะครับ รับประกัน 10,000 กิโลเมตร หรือ 3 เดือนหลังการขายนะครับห้องเครื่องสวยๆ สีดำนะครับ จดทะเบียนปี 2018 MG ZS 1.5 นะครับ ราคาอยู่ที่ 298,000 บาทนะครับ ลูกค้าฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท 5,000 ปลายๆนะครับ เดี๋ยวดูภายในด้านฝั่งผู้โดยสารอีกสักครั้งนะครับ สวยงามเลยนะครับ ไม่มีตำหนิ อย่าลืมนะครับ โทรสอบถามได้เลย 062-359-8000 นะครับ ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ จัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้นะครับ ฝากเซ็นได้ ฝากจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ส่งรถได้ทั่วประเทศไทยนะครับ อย่าลืมนะครับ สอบถามกันได้เลยนะครับ MG 3ไอ MG ZS นะครับ MG ZS ปี 2018 เครื่องยนต์ 1.5 ที่สามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานี เสนอราคา 298,000 บาท ลูกค้าประวัติเครดิตไม่เสีย ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละไม่เกิน 6,000 บาท 062-359-8000 นะครับ สอบถามกันได้เลย ขอบคุณมากครับ